สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนด้วยครับมื้อนี้ฝนตกแฮงครับ เดือนมีนาครับ ต้นเดือนมีนา โอ้ เผลอๆตอนแลงจะได้ไปจับอึ่งจับกบครับพี่น้อง บรรยากาศฝนตกแฮงครับพี่น้อง โอ้ลมแฮงอีหลี ฝนตกแล้ว ไปไส <laughs> สวัสดีพี่น้องสุขคนครับ ค่ำนี้ครับพี่น้อง พาพี่น้องมาจับเขียดครับพี่น้อง เขียดอีหมูบ้านเฮาอีกละ อันนี้จับแล้วครับพี่น้องว่างหัวค่ำว่างทุ่มหนึ่งครับพี่น้อง ว่างทุ่มหนึ่งนี่แหละ ก็พอได้อยู่จักโลนี่แหละครับพี่น้อง บ่ได้ถ่ายทอดให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่า ฝนลิ้นครับพี่น้องยันฝนลิ้น เดี๋ยวพี่น้องอย่าไปเพราะฝนตกเช้าเราอย่าไปไต่อีกพี่น้อง ฝนตกบ่แห้งครับอยู่โคกครับ ตก เพราะดินเปียกนี่แหละเพราะน้ำหงนิดหน่อย อึ่งบ่ออกครับพี่น้องออกใต้เขียดนี่หมู เดี๋ยวไปจับมัน ดอนพุ่นต่อพี่น้อง เพิ่งพี่น้องจะได้หลายปานใดติดตามพี่น้อง อันนี้ใส่แนวจับครับพี่น้อง บ่ชินปานใด แต่นั้นบ่ถนัดครับจับบ่ถนัดปานใดครับพี่น้องเลยเอามือจับเอาเลย ไปพี่น้องจับใส่ขวดนี่แหละ นี่ขวดเนา จับใส่ขวดนี่พี่น้อง เดี๋ยวไปจับตอนพุ่นกันพี่น้องไป เดี๋ยวจะเด็กก่อน วันนี้อยู่ประมาณ2 ทุ่มพอดีครับพี่น้อง2 ทุ่มพอดี ครับวันนี้มาสองหนุ่มครับพี่น้อง นี่ตัวหนึ่ง โอ้อันนี้อึ่งครับพี่น้องอึ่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 ง อึ่งมันเข่าหูครับพี่น้อง เบาหูหูอึ่ง อึ่งเสียวโอ้ยเอาอึ่ง อึ่ง อึ่ง อึ่งอย่างหน่อย เอาใส่นี่เลยพี่น้อง ใส่ที่ขวด ถอดเกลือก่อน จักตายังตายังเด้อตาอึ่งหรือตาเขียด อันนี้เป็นเขียดแท้นี่ <coughs> เขียดหมูครับพี่น้องเขียดหมู ฝนก็ลิ้นนิดๆครับฝนลิ้น โอ้ตาอึ่งเนี่ยนั่น เห็นบ่ เนี่ยเอาเอง ตาอึ่งพี่น้อง โอ้ อึ่งคือเขียดบ่เนี่ย เขียดนี่นะเขียด เขียดหมู พูดตาหนึ่ง ตายังล่ะ ตาเขียด เขียดอีหมู โอ้ยฝนลิน ฝนลิน หน่อยก็ได้จับอึ่งไง ครับเดี๋ยวเบิ่ง ติดตามเป็นช็อตครับพี่น้อง เขียดอีโม่ โอ้ตัวนี้เต้นลงๆบ่ได้ ตัวนี้ก่อน ตัวหนึ่งครับพี่น้อง โอ้หลุดมือ โอ้ หลุดมือซ้ำ มาครับผลงานของคำนี้ครับพี่น้องมีเขียดครับต่อยๆเลย นี่ครับเขียด แต่ว่าหันฝนกระตกครับพี่น้อง ฝนตก ประมาณ 2 ทุ่มครึ่ง ประมาณ โลหนึ่งครับพี่น้องโลหนึ่ง ประมาณโลหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวติดตามอีกทีนึงครับ ฝนตกอยู่ เห็นที่หมู่บ้านเฮานี่แหละเนี่ย แห้งเดี๋ยวครับพี่น้องโอ้บรรยากาศยอดเลยไก่อึ่งไก่กบนี่นะ นอนโคกนอนนาครับพี่น้องไก่อึ่ง ไก่กบฝนตกเดือนนี้นะ แก่ไปแก่ไป มาสองสามหนุ่มครับมื้อนี้ พร้อมนอนนาพี่น้องมีงัวพร้อม เดี๋ยวจังติดตามพี่น้องจะพาพี่น้องไปไต่กบกับไต่อึ่งจะมานั่นใดเก่านั่นล่ะพี่น้อง มาพี่น้อง เสร็จสิ้นภารกิจครับ อายุ3 โลครับพี่น้อง3 โลกว่า อันนี้ยังมานับอันนี้มัน ครึ่งโล เขียดอีหมูครับพี่น้องเขียดอีหมู ปิดคลิปครับพี่น้อง สนใจติดต่อได้ครับพี่น้องเขียดโม่คอมเมนต์มาได้ครับ อยู่ในขวดนี่ก็มีอีก มันมาเทใส่โอ๊ยออก ออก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  เก็บออก ใส่คืน ไปพี่น้อง กลับบ้านก่อน อย่าลืม Subscribe ให้ด้วยครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์ เมดอิน อิสานครับพี่น้องโอ้ดอกปองนี่แล้ววะนี่แม่ ว่าอยู่ดอกปองนี่แล้วนี่ คือหาเห็นวะ นี่ปองขาด รอมันออกได้ ปองขาด